วันนี้เรามารีวิว หนึ่ง สุดยอดล้อแบรนด์ชั้นนำนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ BBS นั่นเองนะครับ ก้าน Y ลายคลาสสิก สอง ชิ้นนะครับ นั่นก็คือล้อ BBS LMR ล้อตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นล้อที่พัฒนามาจากล้อ BBS LM นะครับ ล้อ BBS LM อย่างที่ทุกคนรู้จักนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าก้านตัว Y เหมือนกัน แต่ว่าเป็นก้านตรง แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าซี่เยอะมากกว่า ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่พัฒนามาจากตัวนั้นก็คือเขาเรียกว่าก้านมันจะออกโยนิดนึง แล้วก็ลดตัวความถี่ของก้านให้มันมากขึ้น แล้วก็ให้ดูทันสมัยมากขึ้นครับ LMR นะครับก็สามารถเลือกก้านได้ สอง สีนะครับ นั่นก็คือสี Silver ก็คือสีเงินนะครับ กับสี Diamond Black ก็คือสีนี้เลย เป็นสีเขาเรียกว่าออกเทาเทาเหลือบดำนิดนึง แล้วก็ตัวท้องล้อนะครับสามารถเลือกได้ สอง แบบนะครับ อันนี้คือสี standard ของมันนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือเขาเรียกว่าเป็นเงาพิเศษ ก็คือสามารถเพิ่ม option ได้ด้วย ส่วน cap ล้อนะครับก็คือฝาล้อนั่นเอง อันนี้เขาเขาเรียกว่าเป็นฝาล้อดำโลโก้ทองนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าลายสามมิติของ BBS นะครับผมก็เขาเรียกว่าเป็นลายเขาเรียกฝาคลาสสิกของเขาจะเป็นตัวฝานี้เลย แต่ว่าเราก็สามารถเลือกเพิ่ม option ได้ก็คือเป็นฝาล้อสีแดงหรือสีน้ำเงิน ก็คือเพื่อให้เข้ากับตัวสีตัวรถหรือสีเบรกนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของล้อชุดนี้นะครับเป็นล้อเขาเรียกว่าล้อ forged สองชิ้นผลิตจากฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็วัสดุของเขาเป็นวัสดุ aluminum ที เจ็ด เจ็ดพัน ซีรีส์แรงอัดถึง หมื่นสองพัน ตัน อัดตุ้มเดียวออกมาเป็นล้อล้อชุดนี้เลยนะครับผมก็คือบอกว่าเป็นล้อที่แข็งแรงแล้วก็เบามากๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นล้อ forged สองชิ้นที่ล้อ forged ทั้งตัวก้านแล้วก็ตัวท้องล้อนะครับแข็งแรงกว่าล้อ forged ทั่วไป สอง ชิ้นแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบล้อก้านตัว Y นะครับออฟเซ็ตลึกๆโหดๆแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกได้ถึง สาม ขนาดนะครับของล้อ BBS LMR ตัวนี้ก็คือมีล้อขอบ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ พี ที ดี นะครับมีถึง สาม รุ่นให้เลือกก็คือ ห้ารูร้อยสิบสี่ ห้ารูร้อยยี่สิบ แล้วก็ ห้ารูร้อยสิบสอง ครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียด แล้วก็ราคาสินค้านะครับก็ช่องทางเดิมได้เลยนะครับใน ไลน์ แอด แอด Autobahn นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูทั้งรูปหรือคลิปวิดีโอของเรานะครับในรถรุ่นต่างๆที่ใส่ล้อ BBS ตัวนี้นะครับก็เข้ามาที่ Facebook Instagram YouTube Channel นะครับพิมพ์ Autobahn เว้นวรรค Thailand ได้เลยครับ